สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเขมจิราพิชัยการ รหัสนักศึกษา หก แปด หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ เซกสอง สาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์นะคะ วันนี้จะมาอธิบายโจทย์นะคะ การบ้านข้อที่ แปด นะคะ ก็คือโจทย์กำหนดให้ว่า f(x) เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลัง สี่ จงพิจารณาว่า f ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ หนึ่ง หรือไม่นะคะ โดยการเราจะมาทำนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง นะคะ f หา เอฟ หนึ่ง นะคะ จาก f(x) เอา หนึ่ง มาแทนใน x ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง นะคะ ก็จะได้เท่ากับ เราก็จะเอาโจทย์มันมานะคะ ก็คือ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง เราก็เอาโจทย์ลงมา แล้วเราก็แทน หนึ่ง ลงไปใน x นะคะ ก็จะได้โจทย์เป็น หนึ่ง ส่วนด้วย สอง คูณ หนึ่ง ลบ ห้า คูณ หนึ่ง กำลัง สี่ นะคะ จากนั้นเราก็มาหาคำตอบนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง ลบ ห้า นะคะ โดย สอง ก็ได้มาจาก สอง คูณ หนึ่ง โดย ห้า ก็จะได้มาจาก ห้า คูณ หนึ่ง นะคะ ห้า คูณ หนึ่ง กำลัง สี่ ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วนด้วย สอง ลบ ห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับคำตอบก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วยลบสามนะคะ แล้วก็จะมาเขียนในรูปที่ถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสามค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สองนะ ส่วนขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือลิมิต f(x) นะคะ ลิมิต f(x) เช่นเดิมนะคะ เราก็เอาโจทย์ลงมา แล้วเราก็แทน หนึ่ง ลงไปในโจทย์นะคะ ลงไปใน x นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง คูณ หนึ่ง ลบ ห้า คูณ หนึ่ง กำลัง สี่ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง ลบ สาม ซึ่ง เอ้ย ส่วนด้วย สอง ลบ ห้า ค่ะ พอ พอทีนี้นะคะ เราก็จะได้คำตอบ เราก็จะมาหาคำตอบ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง ลบ ห้า ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วนลบ สาม แล้วก็มาเขียนเป็นเท่ากับลบ หนึ่ง ส่วนสาม ค่ะ ก็จะได้เป็น f(x) เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง f เข้าใกล้ หนึ่ง f(x) นะคะ ดังนั้นมีค่าต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ข้อที่ สิบสอง นะคะ โจทย์ก็จะมา โจทย์ก็จะให้ ให้มาว่า gx นะคะ เท่ากับในข้อนี้นะคะ จะมี สอง สมการนะคะ ก็คือสมการที่ หนึ่ง ก็คือ x กำลังสองบวก หนึ่ง x น้อยกว่า สอง นะคะ แล้วก็สมการที่ สอง ก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบ หนึ่ง x มากกว่าหรือว่าเท่ากับ สอง นะคะ จงพิจารณาว่า g ต่อเนื่อง x ที่ x เท่ากับ สอง หรือไม่นะคะ โดยการ gx ที่จุด x เท่ากับ สอง ตอนแรกนะคะ เราจะมาเอาสมการที่ สอง มาหาก่อนนะคะ ก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบ หนึ่ง x มากกว่าหรือว่าเท่ากับ สอง นะคะ โดยการที่เราจะเอา สอง มาแทนใน x ในสมการนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ g สอง เท่ากับ สอง คูณ สอง ลบ หนึ่ง นะคะ สอง คูณ สอง ได้เท่ากับ สี่ นะคะ แล้วเอามาลบ หนึ่ง ก็จะเป็น สี่ ลบ หนึ่ง สี่ ลบ หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ สาม นะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะเอาสมการที่หนึ่งนะคะ ก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่งมาหานะคะ มาเอาสองมาแทนในสมการนี้นะคะ ก็จะเป็นลิมิต x เข้าใกล้ลบสองนะคะ ลิมิต x เข้าใกล้ลบสอง x กำลังสองบวกหนึ่งก็จะได้เท่ากับลบสองกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับลบสี่บวกหนึ่งนะคะ พอลบสี่บวกหนึ่งก็จะได้เท่ากับลบสามนะคะ ในขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือลิมิต x เข้าใกล้สองบวกนะคะ สอง x เราก็จะเอาสมการที่สองมามาแทนนะคะ มาเอาสองมาแทนในสมเราก็จะเอาสมการที่สองมาหาคำตอบโดยเอาสองมาแทนนะคะ สมการที่สองก็ให้มาว่า สอง x ลบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น พอเอาสองมาแทนก็จะได้เป็นสองคูณสองลบหนึ่งเท่ากับสี่ลบหนึ่ง สี่ลบหนึ่งก็จะเท่ากับสามค่ะ โดยทั้งหมดนะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ ลิมิต x เข้าใกล้ลบสอง x กำลังสองบวกหนึ่งไม่เท่ากับลิมิต สอง x ลบหนึ่ง x เข้าใกล้สองนะคะ มีค่าไม่เท่ากันนะคะ มีไม่เท่ากับ หรือว่าไม่ต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณค่ะ